สวัสดีครับ ประสบการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของตั๊กซึ่งเป็นเพื่อนของผมเอง และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีมาแล้ว ตอนที่ตั๊กเพื่อนของผมเพิ่งจะบวชได้ใหม่ๆการบวชของตั๊กในครั้งนี้เป็นการบวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อและแม่ โดยที่ก่อนหน้านี้มันตั้งใจว่าจะบวชหลังจากเรียนจบทันที เพื่อที่เวลาทำงานนั้นจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ วัดที่พ่อและแม่ของตั๊กเลือกให้ตั๊กไปบวชนั้น เป็นวัดที่อยู่แถวๆบ้านเกิดของคุณย่าตั๊กครับ แต่ท่านได้เสียไปนานแล้ว และวัดนี้ก็เป็นวัดที่เก็บอัฐิของคุณย่าตั๊กไว้ด้วย ด้วยความตั้งใจของคุณพ่อที่อยากจะให้คุณย่านั้นได้รับรู้ ว่าหลานชายสุดที่รักกำลังจะบวช คุณพ่อของตั๊กเลยพามันไปไหว้คุณย่า ก่อนวันที่จะได้ฤกษ์บวช หลังจากกลับมาพักที่บ้านในคืนวันที่ได้ไปไหว้คุณย่ามา ตั๊กมันก็เล่าให้ผมฟังว่า คุณย่าของมันมาเข้าฝัน และบอกให้มันไปบวชที่วัดอื่น ในฝันนั้น ตั๊กถามคุณย่าของมันออกไป ว่าทำไมถึงบวชที่วัดนี้ไม่ได้ คุณย่าก็บอกแค่ว่าให้ไปที่วัดอื่นอย่ามาบวชที่วัดนี้ แล้วคุณย่าก็เดินจากมันไปในความฝัน ในทีแรกนั้น ตั๊กไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ว่าฝันเห็นคุณย่ามาบอกให้ไปบวชที่วัดอื่น จนกระทั่งมาเข้าใจความหมายที่คุณย่ามาเตือน ก็เมื่อได้บวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้แล้ว หลังจากเสร็จพิธีต่างๆเรียบร้อยแล้ว พ่อและแม่ของตั๊ก ก็ได้บอกกับตั๊กว่าจะอยู่ใส่บาตรในช่วงเช้าของวันแรกที่พระตั๊กออกบิณฑบาต และถึงจะเดินทางกลับ และจะกลับมาอีกทีในวันที่จะสึก ตั๊กเล่าให้ผมฟังถึงคืนแรกที่ต้องนอนในกุฏิ ว่าทั้งวังเวงและเงียบมาก ตกกลางคืนจะได้ยินเสียงลมพัดลู่กับใบไม้ เสียงแมลงร้อง และเสียงเหมือนมีใครบางคนย่ำลงที่พื้นที่เต็มไปด้วยใบไม้บ้าง เสียงร้องโหยหวนที่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือสัตว์บ้าง ทำให้นอนไม่ค่อยจะหลับ และมันก็บอกกับผมอีกว่า ในขณะที่บวชเป็นพระ ก็ต้องทำจิตใจให้สงบและห้ามฟุ้งซ่าน ควรยึดถือตามคำสอนของพระธรรมอย่างเคร่งครัด ที่สอนให้มีสติอยู่เสมอ ตั๊กมันถึงผ่านคืนแรกมาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก พอได้ฟังเรื่องที่ตั๊กเล่าแล้ว ผมก็ได้ถามถึงบรรยากาศของวัด ว่าทำไมถึงดูน่ากลัวและวังเวงขนาดนั้น คำตอบที่ได้ก็คือ วัดที่ตั๊กมันไปบวชนั้น ติดอยู่กับป่า และถ้าเดินเข้าป่าไป ก็จะเป็นทางขึ้นเขา ที่ไม่มีหมู่บ้านหรือชาวบ้านคนไหนเข้าไปอาศัยอยู่ จะมีก็แต่นายพรานหรือชาวบ้านที่พอจะชำนาญทางเข้าไปหาของป่าบ้างก็เท่านั้น อีกทั้งในป่านั้นยังมีโบสถ์ร้างของวัดที่ไม่ได้ใช้งานแล้วอีกด้วย หลวงพี่นิดที่มาบวชเป็นพระก่อนหน้าตั๊กได้ไม่นาน ก็ห้ามไม่ให้ตั๊กเข้าไปในป่านั้น เพราะมีชาวบ้านหลายคนที่ไม่คุ้นเคย รวมถึงพระบวชใหม่ที่หลงเข้าไปในป่า บางคนก็หายไปเลย บางคนก็ใช้เวลาสองสามวัน กว่าจะกลับออกมาได้ แต่ก็มีสภาพอิดโรยกันทั้งนั้น พอถามว่าไปหลงอยู่ที่ไหนมา ต่างก็พูดเหมือนๆกันว่า ไม่ว่าจะเดินไปเท่าไหร่ ก็รู้สึกเหมือนกับเดินเป็นวงกลม จนมีพระผู้ใหญ่นำทางเดินออกมา ถึงได้ออกมาที่วัดได้ เรื่องนี้จะจริงแท้มากน้อยแค่ไหน มันบอกให้ผมลองคิดเอาเอง เพราะเรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับป่าที่ว่านั้นเหมือนกัน ตั๊กบอกกับผมต่ออีกว่า หลังจากที่พ่อและแม่ของมันกลับไปแล้ว แทบจะทุกคืนที่ตั๊กฝันเห็นคุณย่ามาเข้าฝัน และบอกให้ไปบวชที่วัดอื่น ซึ่งเพื่อนผมเองที่เป็นคนจริงจังมากและยึดถือปฏิบัติตามพระธรรมมาตลอด ก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ จากตรงนี้ ผมจะขอเรียกเพื่อนผมว่าพระตั๊กนะครับ เพื่อให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระตั๊กนั่งทำสมาธิ ก่อนที่จะจำวัด เขาก็ได้ยินเสียงแว่วๆเรียกชื่อพระตั๊กอย่างแผ่วเบา ลอยมาตามลม ซึ่งเสียงนั้นคล้ายกับเสียงแม่ของพระตั๊กมาก ตั๊ก ตั๊กลูกแม่ ตั๊ก เมื่อได้ยินอย่างนั้น พระตั๊กก็ค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปบริเวณโดยรอบภายในกุฏิ ก็ไม่เห็นมีสิ่งใด มีเพียงแค่หน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ และมีลมพัดเข้ามาอย่างแรง มันแรงเสียจนผ้าม่านที่หน้าต่างปลิวสะพัด พระตั๊กเพ่งมองผ้าม่านที่ปลิวไสวตามแรงลมอยู่ชั่วครู่ ก็ปรากฏว่ามีมือเรียวยาวและซีดเซียวของใครบางคน จับอยู่ที่บานหน้าต่าง มือนั้นค่อยๆแง้มบานหน้าต่างออกช้าๆ แล้วกระชากหน้าต่างเปิดออกอย่างรุนแรง มันเผยให้เห็นร่างที่ผอมแห้ง ใบหน้าซีดเซียวน่าเกลียดน่ากลัว และจ้องเขม็งมาที่พระตั๊ก พระตั๊กตกใจกับภาพที่เห็น แต่ก็พยายามครองสติเอาไว้ ก่อนที่จะหลับตาลงและเริ่มสวดมนต์ แล้วบานหน้าต่างนั้นก็กระแทกเข้ามาหากันอย่างแรง พระตั๊กลืมตามามองด้วยความตกใจอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาเลยลุกไปปิดหน้าต่าง ในขณะที่สายตาก็มองออกไปที่ข้างล่างกุฏิ ปรากฏเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของบางสิ่งบางอย่างกระโดดหนีหายเข้าไปในป่า และในคืนนั้น ถึงแม้พระตั๊กจะพยายามข่มใจให้หลับแค่ไหนแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะจิตใจเอาแต่วนเวียน คิดถึงสิ่งที่พบเจออยู่ตลอด จนกระทั่งใกล้รุ่งเช้า พระตั๊กก็งีบหลับไปได้ช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะต้องลุกขึ้นมาบิณฑบาต ทำวัดเช้า ตามกิจของสงฆ์อย่างเป็นปกติ และถึงแม้จะมีอาการอดหลับอดนอนมากแค่ไหน พระตั๊กก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ แต่หลวงพี่นิดท่านก็สังเกตเห็น เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ ครับ มาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ชินอีกหรือ หลวงพี่นิดถามพระตั๊ก แต่พระตั๊กก็ไม่ได้ตอบอะไร เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ตั้งสติ นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไว้นะ พอหลวงพี่นิดพูดจบ ท่านก็เดินไปที่ศาลาวัด ปล่อยพระตั๊กเอาไว้ให้อยู่กับความคิดของตัวเอง และด้วยความที่เมื่อคืนนั้นอดนอน ก็ทำให้พระตั๊กคิดว่าคืนนี้จะจำวัดเร็วขึ้นสักหน่อย และจะไม่นั่งสมาธิก่อนจะจำวัดอย่างที่เคยทำ ซึ่งหลังจากเสร็จกิจของสงฆ์แล้ว พระตั๊กก็กลับไปที่กุฏิทันที ด้วยความรีบร้อน ทำให้พระตั๊กลืมเอาไฟฉายติดตัวมาด้วย และด้วยความที่เดินออกมาได้ครึ่งทางแล้ว ถึงแม้ทางข้างหน้าจะค่อนข้างมืด และมีไฟอยู่แค่ด้านหน้ากุฏิเท่านั้น พระตั๊กก็ตัดสินใจที่จะเดินไปต่อโดยไม่กลับไปเอาไฟฉาย ขณะที่กำลังเดินไปที่กุฏินั้น พระตั๊กก็ภาวนาตั้งจิต ท่องบทสวดมนต์อยู่ในใจตลอดเวลา เพราะยังรู้สึกเกร็งๆและหวั่นใจกับเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่ แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ตอนที่ใกล้จะถึงหน้ากุฏิแล้ว พระตั๊กก็เห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่หน้าบันไดทางขึ้นกุฏิของตัวเอง พระตั๊กพยายามใช้สายตาเพ่งมองว่าเป็นใคร แต่ก็มองเห็นไม่ชัด เพราะไฟที่หน้ากุฏิด้านบนนั้น ก็เป็นเพียงดวงเล็กๆที่ไม่ได้ส่องสว่างอะไรมากมาย โยม โยม ไม่มีเสียงตอบรับใดๆตอบกลับออกมา จะมีก็เพียงเสียงลมที่พัดลู่ใบไม้ไปเท่านั้น โยม ค่ำมากแล้ว มีธุระอะไรก็ค่อยมาคุยกันวันพรุ่งนี้นะ เงานั้นค่อยๆขยับตัว และค่อยๆหันมามองที่พระตั๊ก กูไม่คุย สิ้นเสียงนั้น พระตั๊กก็จำไม่ได้อีกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาลืมตาขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโบสถ์แล้ว ตื่นแล้วเหรอ พระตั๊กค่อยๆลุกขึ้น เมื่อเห็นพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง กำลังนั่งมองตัวเองอยู่ไม่ห่าง ดื่มน้ำเสียก่อน แล้วค่อยกลับออกไปนะ พระตั๊กรับน้ำมาดื่มอย่างว่าง่าย ก่อนจะมองไปรอบๆตัว ก็เห็นว่าโบสถ์ที่ตัวเองอยู่นั้น สวยงามอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่ใช่โบสถ์เดียวกับวัดที่ตัวเองบวชอยู่ โบสถ์ที่นี่สวยงามมากนะครับ พระผู้ใหญ่ท่านนั้นมองมาที่พระตั๊ก ก่อนจะยิ้มให้ ได้เวลากลับแล้วนะ พระตั๊กกำลังรู้สึกมึนงงกับคำที่พระผู้ใหญ่นั้นพูด ก่อนจะเริ่มมึนหัวคล้ายจะเป็นลม เหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนเคว้งคว้างไปมา พระตั๊ก พระตั๊ก พระตั๊กหันไปมองตามเสียงเรียก ก็เห็นว่าเป็นหลวงพี่นิด และพระท่านอื่นๆกำลังยืนมองอยู่ มานั่งทำอะไรตรงนี้ พระตั๊กมองซ้ายมองขวาอีกครั้ง ก็เห็นว่าตนเองกำลังนั่งอยู่ที่พื้นดิน บริเวณหน้ากุฏิของตัวเอง เขาจึงพยายามรวบรวมสติ นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เวลานี้ก็ยังเป็นเวลาค่ำอยู่ แต่จิตกลับฟุ้งซ่าน มองเห็นแต่สิ่งที่ไม่มีตัวตน พระตั๊กยอมรับกับผมว่าในตอนนั้น ตัวเขาเองรู้สึกเสียสติเป็นอย่างมาก พยายามจะตั้งสติเท่าไหร่ ก็นึกถึงแต่สิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ จนเมื่อใกล้ถึงวันที่พระตั๊กจะสึกตามกำหนด เขาได้มีโอกาสสนทนากับพระเจ้าอาวาส ในทีแรกนั้น ก็สนทนาทางธรรมกัน แต่ท่านเจ้าอาวาสก็ได้เอ่ยทักมาหนึ่งคำ ได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วใช่ไหม พระตั๊กได้ยินอย่างนั้น ก็นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เจอ ครับ อาจจะหนักอีกสักหน่อย แต่เดี๋ยวเขาก็จะไปแล้ว พระตั๊กไม่ได้เข้าใจความหมายตามที่ท่านเจ้าอาวาสบอกสักเท่าไหร่ เพราะอีกไม่กี่คืนเขาก็จะสึกแล้ว จึงพยายามทำใจให้สงบ และเหตุการณ์ที่ได้เจอนั้น มันก็หนักอย่างที่ท่านเจ้าอาวาสพูดจริงๆก่อนที่พระตั๊กจะสึกออกมาประมาณสามวัน พระตั๊กก็ได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองอีกครั้ง ขณะที่กำลังปฏิบัติกิจ และนั่งสมาธิอย่างที่เคยปฏิบัติมาตลอดตั้งแต่บวชเป็นพระ ตั๊ก ตั๊กลูกแม่ พระตั๊กได้ยินเสียงเรียกอย่างชัดเจน แต่ก็พยายามข่มตาไว้ และไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตั๊ก ตั๊กลูกแม่ แม่อยู่นี่ มาหาแม่หน่อยสิลูก พระตั๊กก็ยิ่งได้ยินเสียงเรียกอยู่อย่างนั้น ประกอบกับเสียงลมที่พัดลู่ไปตามใบไม้ พาลมหนาวเข้ามาภายในกุฏิ ทันใดนั้น ก็มีเสียงแง้มบานหน้าต่างค่อยๆเปิดออก ตั๊ก ไม่คิดถึงแม่เหรอลูก ตั๊ก ณ เวลานั้น เขาบอกกับผมว่าเขาเองก็ขนลุกไปทั้งตัว สติกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่ความกลัวในใจเท่านั้น ตั๊ก ตั๊ก มึงลืมตาขึ้นมามองกูเดี๋ยวนี้ พระตั๊กสะดุ้งสุดตัว และลืมตาขึ้นมอง ก่อนจะเห็นร่างที่ผอมแห้งร่างเดิมนั้น เกาะอยู่ที่ริมหน้าต่าง ถลึงตามองมาที่ตัวเอง ถึงตอนนี้ พระตั๊กก็รีบวิ่งออกจากกุฏิไปโดยไม่สนใจอะไรแล้ว คืนนั้นเขานอนอยู่ในโบสถ์ทั้งคืน และรุ่งเช้าก็ยังมีไข้ขึ้นสูงอีกด้วย พระตั๊กคิดจะสึกในเวลานั้นทันที แต่ก็ถูกท่านเจ้าอาวาสปรามเอาไว้ ว่าให้อดทนอีกสักหน่อย อีกไม่กี่วันก็จะครบกำหนดแล้ว พระตั๊กชั่งใจอยู่นาน แต่ก็ยอมที่จะอดทนอยู่ต่อ ถึงแม้ว่าจะโดนหลอกอยู่อีกสองคืน จนไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยก็ตาม หลังจากที่สึกออกมาแล้วนั้น ท่านเจ้าอาวาสก็ได้ย้ำกับตั๊กเพิ่มอีกว่า อย่าลืมทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ตั๊กเองก็รับปากอย่างตั้งใจ และทุกวันนี้ มันก็จะทำบุญแทบทุกวัน และทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะเมื่อก่อน ก่อนที่จะบวชเป็นพระนั้น ตั๊กเป็นคนไม่ค่อยชอบทำบุญ ประกอบกับที่ว่าพอบวชเป็นพระ ตั๊กมันก็มีจิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ และเชื่อในพระธรรมคำสอน ทำให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น พยายามจะมาทวงบุญ ส่วนในฝันที่เห็นย่ามาเตือนนั้น ก็คงเป็นเพราะย่าท่านหวังดี และคงเห็นว่าวัดนี้ค่อนข้างจะน่ากลัว เลยอยากบอกให้ตั๊กไปบวชที่วัดอื่น ตัวผมเองที่ได้ฟังอย่างนั้น ก็คิดว่าถ้าตั๊กมันไม่ได้บวชที่วัดนี้ แล้วไปบวชที่วัดอื่นจริงๆ มันจะได้เจอเรื่องราวแบบนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นแค่กับบางสถานที่เท่านั้น แต่ก็อย่างที่เรารู้กันครับ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็คงแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อ แต่ส่วนตัวผม ผมเชื่อนะครับ เพราะเจ้ากรรมนายเวรนั้น มาได้ทุกรูปแบบจริงๆ ทั้งแบบที่เป็นคนจริงๆ และแบบที่มองไม่เห็น ยังไงผมก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้ได้เตือนตัวเองกันนะครับ ว่าอย่างน้อยถ้ามีโอกาสได้ทำบุญ ก็ให้รีบทำเอาไว้ ตอนทำก็อย่าลืมนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย เขาจะได้รับบุญกุศลที่เราตั้งใจทำไปบ้าง จะได้ไม่ต้องตามมาเอาคืนทีหลัง เหมือนกับเรื่องของตั๊ก เพื่อนของผมครับ